สวัสดีตามพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาดูรถ รีวิวรถ อ่า อิซูซุ จี เก้า เทเลอร์นะครับรถเทเลอร์นะครับอิซูซุ เดก้าสามหก เราจะให้ดูนะครับฮาจิก้าครับ นี่ครับ อันนี้เป็นรถของ เสี่ยกล้วยครับเสี่ยกล้วยจัดให้ครับ เปิดเราฝา ไปลองเปิดลองเปิด ลองยกดูครับนี่เครื่องยนต์ เทอร์โบอินเตอร์และเทอร์โบ สี่สูบครับ นะครับ เพิ่งสร้างเสร็จครับสร้างเสร็จตั้งแต่เมื่อวานเลยฮะที่เล่นกับเพื่อนนะเมื่อวาน นี่ทำมาเตี๋ยวเจ็บไปครับ ส่วนนี้ที่เปิดได้ครับเดี๋ยวจะให้ดู นะครับ นี่ เปิดได้ ได้ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวลอง เราไปดูภายในครับ อันนี้สามารถเปิดไฟได้ครับ อันนี้ อันนี้ไฟเอ่ออะไรนะ ไฟหลังคาครับหรือไฟราวเนี่ยอันนี้เปิดเฉยๆครับ อันนี้เป็นสปอตไลท์ครับ แต่จะกระตุกหน่อยอะครับ